สวัสดีครับวันนี้SAHARUAMYAและอุปกรณ์แพทย์นะครับวันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักที่นอนลมป้องกันแผลกดทับนะครับรุ่นที่จะมาแนะนำในวันนี้คือที่นอนลมแบบรังผึ้งนะครับที่นอนลมป้องกันแผลกดทับเนี่ยมีบทบาทอย่างมากเลยนะครับในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่นอนติดเตียงเป็นระยะเวลานานๆนะครับเนื่องจากการเกิดแผลกดทับเนี่ยทำให้การดูแลผู้ป่วยนะครับยากขึ้นนะครับการใช้ที่นอนลมป้องกันแผลกดทับเนี่ยจะมีส่วนช่วยให้คุณภาพของชีวิตผู้ป่วยดีขึ้นนะครับและคนดูแลก็ไม่เหนื่อยเกินไปนะครับสามารถดูแลผู้ป่วยได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ที่มาสาธิตก็คือ ที่นอนลมแบบรังผึ้งนะครับตัวนี้สามารถรับรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเลยนะครับ ของยี่ห้อ J.Med นะครับ ตัวปั๊มลมเนี่ยรับประกันถึงสามปีนะครับที่นอนรับประกันหนึ่งปีนะครับ หลังจากที่เราแกะกล่องออกมานะครับเราก็จะมาเจอเนี่ยครับที่นอนลมแบบ พี วี ซี นะครับแล้วก็ตัวท่อลมนะครับขนาดเท่าเตียงเลยครับที่นอนเนี่ยขนาดเท่าเตียงเลยเดี๋ยวผมจะปูให้ดูนะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ปั๊มลมนะครับปั๊มลมตัวนี้ปรับความแรงได้ถึงห้าระดับนะครับสามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการใช้งานกันนะครับเบื้องต้นนะครับให้เราเอาตัว ปั๊มลมออกมานะครับตัวนี้นะเขาจะมี มีแขนด้วยนะสามารถเอาไปแขวนไว้ได้นะครับที่ปลายเตียงหรือหัวเตียงนะครับแต่ทางนี้เราจะแขวนไว้ที่ปลายเตียงนะครับเพราะว่า เวลาเครื่องมันทำงานเนี่ยมันจะได้ไม่เสียงดังรบกวน ต่อให้มันเป็นเสียงที่เบานะครับแต่ถ้ามัน ได้ยินทั้งวันทั้งคืนนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน นี่นะครับ แขวนไว้ลักษณะนี้นะ แขวนไว้นะครับ ตัวนี้เราก็เสียบปลั๊กรอไว้ได้นะครับ เสียบปลั๊กรอไว้เลย นี่นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ปูเตียงปูตัวที่นอนครับ ตัวที่นอนเนี่ยมีขนาดเท่าเตียงเลย คนไข้สามารถนอนทับไปได้เลยนะครับ หลังจากปูเสร็จนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเรียบๆไปแบบนี้กับกระเบาะเลยนะครับต่อไปเราเอาสายลมมานะครับสายลมสายลมเขาจะมี สองเส้นติดกันเลยนะครับนี่มีสองรูอย่างนี้นะ ข้างหนึ่งก็ต่อเข้าที่ จุกลมนะครับของตัวเบาะ ของตัวที่นอนนะครับใส่เข้าไปเลยครับ อีกข้างหนึ่งก็ใส่อีกข้างหนึ่ง หลังจากใส่เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับสายนี้ก็จะมาต่อที่ตรงนี้นะครับ จุกลมของตัวเครื่องนะครับ จุกลมของตัวเครื่อง เสร็จแล้วครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องตัวนี้ ในเครื่องก็ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวมันเงียบมากเลยนะ อันนี้เราจะปรับความแรงไปที่เบอร์ห้าไปเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องการให้มันพองเร็วๆนะครับให้มันเต็มเร็วๆ หลังจากที่คนไข้เนี่ย นอนไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับเราก็สังเกตอาการนะครับว่าคนไข้นอนสบายไหม ถ้านอนสบายก็เบอร์ห้าตลอดก็ได้นะครับแต่ถ้ารู้สึกว่านอนไม่สบายมันแข็งเกินไปก็ ค่อยมาปรับนะครับเป็นเบอร์สี่เบอร์สามเบอร์สองอันนี้แล้วแต่ผู้ป่วยด้วยนะครับ ในลักษณะการพองของเขานะครับเดี๋ยวให้ดู มันพองเป็นลูกๆไปนะครับเนี่ยมันพองเป็นเส้นๆไป อ่าลายนี้เริ่มพองแล้วนะครับ หลักการของเขาคือมันจะยุบพองสลับกันนะครับยุบพองสลับกัน ทำให้เลือดไหลเวียนพอเลือดไหลเวียนเนี่ย เนื้อบริเวณนั้นก็จะไม่ตายนะครับพอเนื้อไม่ตายมันก็ไม่เป็นแผลกดทับ รอบในการสลับเนี่ยประมาณสิบสองนาทีสิบสองนาทีสลับทีหนึ่งนะครับ เนี่ยเขาก็ทำงานของเขาไปลักษณะนี้ คนไข้ก็นอนทับไปได้เลยนะครับหรือถ้าจะเอาผ้าปูเตียงสวยๆมาวางก็ได้นะครับ เครื่องเขาจะทำงานลักษณะนี้เลย เดี๋ยวเราดูไปยาวๆให้มันพองเต็มเลยนะครับ ก็ใช้เวลาหน่อยนะใช้เวลาหน่อย ถ้า คนมาเยี่ยมนะครับหรือผู้ดูแลนะครับมาเยี่ยมเนี่ยต้องระวังเพราะว่าบางทีมีการมีเล็บมีมีดปอกผลไม้มีลักษณะนี้นะครับถ้ามันรั่วแล้วเนี่ย มันต้องปะเอานะครับ แต่ว่าทาง ทางที่นอนลมเนี่ยเขาก็มีตัวนี้ให้ละก็เป็นกาวนะครับกาวกับ ตัว พี วี ซี นะครับสมมติว่าถ้าตรงไหนมันรั่วเนี่ยสมมติมันรั่วจุดนี้ใช่ไหมครับ เราก็ทากาวนะครับแล้วแปะไปเลยนะครับทิ้งให้มันแห้งก็สามารถใช้งานได้ต่อนะครับ นี่สังเกตดู เริ่มพองหมดแล้วครับ เนี่ยลูกนี้นะครับ เขาก็จะพองสลับลักษณะนี้นะครับ ผู้ป่วยก็จะสบายขึ้นนะครับหลังจากที่ได้ที่นอนลมไปใช้นะครับแต่ว่าจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือที่นอนลมแบบ รังผึ้งเนี่ยมันเป็น พี วี ซี เนาะ ถ้าห้องอ่ะมันร้อนนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเหมาะนะ แต่ถ้าห้องเนี่ย ติดแอร์นะครับอากาศถ่ายเทสะดวกเนี่ยใช้ได้ครับ เพราะว่าถ้าผู้ป่วยนอนแบบในห้องที่มันอากาศไม่ถ่ายเทร้อนๆนี่มันจะโอ้มันจะร้อนไปเลยนะครับ อ่ะสังเกตนะครับ นี่ ตัวนี้มันจะตึงใช่ไหมครับเนี่ยตัวนี้ตึง ตัวนี้ยุบเห็นไหมครับ ตัวนี้ตึงตัวนี้ยุบตัวนี้ตึง ต่อไปมันก็สลับต่อไปนี้ก็จะยุบตัวนี้ก็จะตึงตัวนี้ยุบตัวนี้ตึงเพื่อทำให้เลือดมันไหลเวียนนะครับมันจะเป็นเหมือนการนวดนั่นเองนะครับ ก็สวยงามนะครับเนี่ยมันจะลดมันจะค่อยๆทำงานของมันไป จนเต็มแผ่นเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะดูของจริงอยากจะซื้อจะพูดคุยนะครับก็ติดต่อที่ร้านได้นะครับยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ